สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาภาธรรมวิไลค่ะ วันนี้กิฟจะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชมในรายการ Good News ค่ะ หนึ่งสิ่งดีๆวันนี้ค่ะ กลุ่มบริษัท True ขอเชิญชวนน้องๆ นิสิตนักศึกษา มาร่วมผลิตผลงานกับโครงการประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม True Young Producer Award 2015 ที่แหวกแปลกแหกไม่ซ้ำใครค่ะ กระตุกจิตให้คนไทยฉุกคิดและเห็นคุณค่าของการให้ด้วยใจ กับโครงการประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ โดยโครงการประกวดครั้งที่ 11 นี้นะคะ จัดทำในหัวข้อการให้ด้วยใจยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ ชิงทุนการศึกษาและรางวัลทัศนศึกษาดูงานเอเจนซี่ระดับโลกเดนสึณประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร่วมเดินทางไปพร้อมกับอาจารย์ที่ปรึกษา โดยการดำเนินงานของสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย True Vision และ True Move H ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถส่งใบสมัครพร้อมหลักฐานการศึกษา และพร้อมผลงาน Storyboard มาที่แผนกกิจกรรมองค์กร True Vision เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 15 ถนนพระราม 6 แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพ 10400 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2558 ค่ะ และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญาของเราค่ะสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมในคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมกลับมาติดตามกันนะคะ วันนี้ค่ะกิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันได้ใหม่ใน Good News ค่ะ สวัสดีค่ะ